สวัสดีค่ะ แม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ โอ้ ผักบังหน้า ป่นกับป่นปลา คุยไปโดน คุยไปหน้อยนึงแล้ว อยากมาบอกว่ามันแซ่บแฮงนะ ก็เลยอดบ่ได้ <laughs> อัดคลิปจักหน่อยก่อนบอก อันป่นปลากินปลาเหลือวางเว็นที่ปิ้งปลา บีมปลาทะเลนี่ล่ะ เลยมาขั่วบักพริก ขั่วหัวหอมกระเทียม ตำเป็นแจ่วเป็นป่นแซ่บแซ่บ กินกับผัก ผักสด ผักสลัดใบ ว่าสิบอกว่าผักฉ่อยเนี่ย บ่ฮู้ว่าตะกี้กินดิบได้ เห็นยายน้อยลาวกินว่าซั่น เอ้า โอ้ เลยมากินกับป่นลองเบิ่ง โอ้ แซ่บคัก <laughs> มีแต่กินสุก บ่เคยกินดิบจักเทื่อ ล้างดีๆ ตอนนี้สิ 6 โมงแล้ว อีก 10 นาที 6 โมงแลง กินข้าวแล้วก็สิเตรียมตัวไปเฮ็ดงานค่ะ แซ่บคัก บ่ได้เฮ็ดป่นจั่งซี้โดนแล้ว ป่นแบบขั่วกระเทียม ขั่วบักพริก ใส่ติบข้าวน้อยอันเก่านี่ล่ะค่ะ ไข่นกกระทา หอมกันแล้ว ขั่วน้อยหนึ่ง โอ๊ะ ทอดครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเก็บไว้ เอาใส่ถุงเข้าช่องแข็ง สิกินไข่ดีฟอสให้มันละลายเอง บ่ฮู้ว่ามันสิใส่ได้คือเก่าบ่ แต่ว่าลองเบิ่ง ทอดเบิดก็บ่มีผู้ใดกินแหมค่ะ สิมีแต่แม่บ้านกินผู้เดียว เอาให้ลูกกินลองเบิ่งแล้วก็บ่กินให้ ยำให้คำหนึ่งอยู่ บ่กิน ก็นี่ล่ะเลยบ่ค่อยเฮ็ดขนมไทยขนมอิหยังซี้นะ นั่นแหละว่ามีผู้ใดกินให้ มีแต่เฮากินอยู่ผู้เดียว มักอยู่มีกินอันนึงคือวุ้นกะทิ กับหม้อแกง กินให้เฮาอยู่กินอยู่น้อยนึง แต่วุ้นกะทิสิมักกินกว่า แมทธิวกับโซฟีมักกินวุ้นกะทิ อันนั้นละกินให้ นอกนั้นก็บ่กิน แซ่บ แช่น้ำอย่างดีนะ แล้วเพิ่นจั่งดูล้างสองน้ำเพิ่น เพราะว่าซื้อจากร้านจีนแล้วมันขี้ดินหลาย เทสโก้ยังบ่ค่อยมีขี้ดิน แต่ว่าผักอันนี้มันอยากแพงซี้นะ แซ่บค่ะ ป่น บ่จ้ำนะคะ คุย คุยป่น ป่นปลา ป่นปลาทะเล แต่ว่าปลานี่แม่บ้านย่างนะคะ ย่าง แล้วค่อยเอามาป่น มาตำ สิห่อขนมไปกิน เฮ็ดอยู่เฮ็ดหม่องเฮ็ดงานดอก สินิ่มอยู่ตั๊วเนาะ เอาใส่กล่อง กินยามดึก หาหิว ป่นก็เหลือสิกินมื้ออื่น แซ่บหลายป่น แซ่บอีหลีนะคะ แซ่บ กินก่อนไปเฮ็ดงาน ต้นหอม อยากกินส้มผัก กับป่นก็สิแซ่บ มาเจ้าค่ะ กินป่นปลานำกัน ถ้วยน้อยๆ แล้วจะว่าแซ่บครับ กินกับผักสด แล้วก็พ้อกันใหม่นะคะ แม่บ้านขอกินข้าวต่อนะคะ แล้วก็สิแต่งตัวไปเฮ็ดงานค่ะ ก็พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ